วันของนิวนะคะ วันนี้ค่ะ คุณสามีชวนโดดเรียนไปออกรถป้ายแดงค่ะ ที่โดดเรียนคือโดดเรียนที่บ้านค่ะ เพราะนิวเรียนเองที่บ้านเนาะเขาบอกว่าปะนิวไปออกรถป้ายแดงกัน รถป้ายแดงก็ไม่ใช่อะไรนะคะ คือรถพ่วงค่ะ เพราะทุกปีเนี่ยเราจะต้องไปเช่าทางที่ปั๊มเขามีรถพ่วงให้เช่าเนาะเพื่อที่จะมาขนใบไม้กิ่งก้านต้นไม้ที่เราจะต้องตัดทุกปี ก่อนและหลังหน้าหนาวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณซีเจก็เลยคิดว่าไปซื้อดีกว่ารอบนี้ซื้อเป็นของตัวเองเลยซื้อแบบออกป้ายแดงไปเลยเนาะนี่ค่ะ หน้าตานะคะ หลังจากตัดเสร็จก็คือประเดิมค่ะ ด้วยความที่คุณเธอเห่อรถป้ายแดงแล้วก็อยากจะลองว่าความแบบว่ามาตรฐานความแบบว่าปลอดภัยในการขับเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่ไปโดดเรียนแล้วก็ไปออกรถป้ายแดงมาแบบใหม่ๆเลยค่ะไม่ได้เจิมนะคะ ทะเบียนรถก็ดูตามนี้เลยค่ะใครอยากจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ ซื้อหงซื้อหวยกันเนาะนิวก็ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันวันนี้มาอวดค่ะว่าไปออกรถป้ายแดงมา เพราะว่าถ้าเกิดไปเช่าเขาเนี่ย ชั่วโมงนึงก็หลายร้อยอยู่เป็นเงิน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็หลายพันอยู่เนาะก็เลยอยากจะมาอวดรถป้ายแดงค่ะ ป้ายแดงแบบสดๆใหม่ ๆ เลยค่ะ ไม่ได้ผ่านมือใครเลยนะคะ คลิปนี้นิวก็คงจะต้องขอลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งวันของนิวก็ไม่มีอะไรบ้างค่ะสองตายายเด็กๆก็โตกันหมดแล้วเนาะไปลงไปเรียนกัน แล้วก็ได้เวลาเตรียมตัวอาบน้ำนอนค่ะ ยังไงนิวก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆได้รับความรักจากคนรอบกายเยอะๆ ยิ่งๆขึ้นไปเนาะอะไรที่รู้สึกไม่ดีในวันนี้ก็ขอให้มันผ่านไปแล้วก็เริ่มวันใหม่ ในวันที่สดใสนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆจ๋าโชคดีกันทุกๆท่านนะคะบ๊ายบายค่ะ